ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ในพื้นที่ของจังหวัดพังงานะคะ โดยศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือของจังหวัดพังงาค่ะ ได้ให้การช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เกิดอาการสำลักน้ำในพื้นที่ของหมู่เกาะซิมิลันจังหวัดพังงาค่ะ ศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดพังงาได้รับแจ้งเหตุจากเจ้าหน้าที่ว่าเกิดเหตุนักท่องเที่ยว นาย อิงกอร์บาลูเอล สัญชาติรัสเซียอายุ ห้าสิบสาม ปี ออกเดินทางท่องเที่ยวมากับบริษัทเลิฟอันดามัน ชื่อเรือโอคีนอส ระหว่างการเล่นน้ำณอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิริมัน นักท่องเที่ยวค่ะ คนดังกล่าวเกิดอาการสำลักน้ำหายใจไม่ทัน โดยให้การช่วยเหลือโดยการปฐมพยาบาลเบื้องต้น การทำ ซี พี อาร์ นักท่องเที่ยวคนดังกล่าวยังหมดสติอยู่นะคะ ไม่ตอบสนองค่ะ แล้วก็ไม่รู้สึกตัวด้วย จึงได้มีการนำส่งตัวนักท่องเที่ยวคนดังกล่าว มาพร้อมกับเรือพยาบาลประจำอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน เรือพยาบาลได้เดินทางมาถึงท่าเทียบเรือทับละมุตำบลลำแก่น อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา และนำตัวส่งไปยังศูนย์การแพทย์เขาหลัก อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา ให้ได้รับการช่วยเหลือต่อไปค่ะ
ค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามชมข่าวกันต่อค่ะ
สงบ สันติ ชายแดนใต้ไม่ต้องการความรุนแรง ร่วมกันดูแลพื้นที่ทุกคนต้องช่วยกัน พบเห็นสิ่งผิดปกติ หรือพฤติกรรมต้องสงสัย โทรสายด่วน หนึ่งสามสี่หนึ่ง กอรมนภาคสี่ส่วนหน้า มาร่วมสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปราศจากความรุนแรงโดยเร็ว
ท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ ไม่ขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด สวมหมวกนิรภัยและคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งขณะขับรถ ดื่มไม่ขับ ไม่เล่นโทรศัพท์ขณะขับรถเคารพกฎจราจร แจ้งเหตุหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ หนึ่งหนึ่งห้าห้า ตำรวจท่องเที่ยว หนึ่งเก้าหนึ่ง เหตุด่วนเหตุร้าย หรือ หนึ่งหนึ่งเก้าสาม ตำรวจทางหลวง โทรฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ
มาติด